จะมาทำ vlog นะคะ ไปกันที่ Kanchanaburi กันนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือเคสซองอีกแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาทำ vlog นะคะ ไปกันที่ Kanchanaburi กันนะคะ เราก็เที่ยวปีใหม่นะคะ วันนี้วันที่ 29 ธันวานะคะ เดี๋ยวกลับวันที่ 31 ธันวานะคะ ไป 3 วัน 2 คืนนะคะ ทุกคนก็ช่วยติดตาม vlog ของเราด้วยนะคะ นี่คือคนอยากไปนะจ๊ะ ก็มีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีของพี่ไปซื้อด้วยนะ รอรถที่มหาชัยนะคะ เดี๋ยวไป เห็นปะ ไป Kanchanaburi กันมันมีรถต่อเดียวไปถึงเลยนะคะ นี่ก็ ที่นู่นเลยนะคะ นี่จะเป็นตั๋วนะคะ นี่จะเป็นรถนะ ขึ้นรถมาแล้วนะคะ ต้องซูมนะ ต้องซูมนะคะ ถึงจะ โฟกัสนะคะ ถ้าไม่ซูมก็คือ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ใกล้ถึงที่ ด่านแล้วนะคะ ที่ระหว่างทางไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยนะคะ เพราะว่าหลงทางนะ
หลงทางนะหลงทางนะ
คะ คือตอนแรกเนี่ย รถที่เรานั่งมานะคะ ก็จะเป็นรถจากมหาชัย
นะคะ แล้วปลายทางมันที่บ้านพุน้ำร้อนนะคะ คือเราก็เข้าใจว่ามันเป็นพุน้ำร้อนที่หินดาดไม่ใช่นะคะ มันเป็นที่ ชายแดนไทยพม่านะคะ นั่นแหละ <laughs> ก็เลยต้องนั่งย้อนกลับมาที่บขส. Kanchanaburi แล้วก็ต่อรถ กาญจนบุรีไปสังขบุรีนะคะ แล้วก็ลงแถวหินดาดนะคะ ก็เลยเดินทางตั้งแต่8โมงเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5โมงเย็นแล้วนะคะฟังไม่ผิดนะคะทุกคน5โมงเย็นแล้วนะคะ
แรกว่าจะไม่ทำโมนะคะ แต่ก็อยากทำนะคะ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วเนาะ ทางก็จะเป็นภูเขาขึ้นเขาลงเขาเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางเราก็ดู Google Map ไปด้วยนะคะ ว่าถึงไหนแล้วก็ถูกทางหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเดินทางอีกประมาณ 20 นาทีก็น่าจะถึงแล้วนะคะ
2,000 years later.
นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ก็คือห้องที่เราพักนะคะ เป็นอันนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู นอนห้องนี้นะ
เป็นห้องของเรานะคะนี่ก็มีเตียง เดี่ยวหนึ่งนะคะ แล้วก็เตียง แยกหนึ่งนะคะสองนะคะ แล้วก็ มีตู้เสื้อผ้า
เราจะมีตู้กระจกด้วยนะคะ มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้
มี โถส้วมกับที่อาบน้ำนะคะ shower นะ มีอ่างมีที่ล้าง มือแล้วก็มีกระจกให้นะคะ เตียงเรานอนตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่แหละ มีโทรทัศน์ให้ ตู้เย็นแล้วก็จานแอร์ให้นะคะ ขอไปพักผ่อนกันนะคะ เพราะว่าเดินทางมา 9 ชั่วโมงนะคะ ที่กาญจนบุรีจากสมุทรสาคร
2,000 years.
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาแปรงฟันกับล้างหน้ากันนะจ๊ะ มาใช้เป็นทิชชู่เปียกนะคะที่ล้างหน้ามาแล้วก็เปียกเยอะ เมื่อเช้าไม่ได้ทา ดำมาก ตอนนี้เป็นกระจกนะ
어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만 I'm not sorry. 오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo.
เดี๋ยวจะมาใช้ตัวนี้กันนะคะ
만남 설렘 감동 뒤엔 이별 눈물 후회 그리움 홀로인 게 좋아 난 나다워.
잘 자요.
잘 자요.
잘 자요, 여러분. 안녕.
사과 같은 내 얼굴 이쁘기도 하지요. 눈도
반짝 코도 반짝 입도 반짝 반짝. 뭐 아니더라 아니더라.
ตอนนี้จะ8 โมงแล้วนะคะ ก็ มาเดินเล่นแถวๆที่พักนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากเนาะ
เช้านี้มีขนมปังนะคะ แล้วก็ไข่กระทะนะ ดึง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  นี่นะ เดี๋ยวกินก่อนนะ นี่จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ สั่งมา2เมนูเลยนะ เพราะว่ามัน
กล้องกลับคืนมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะ อากาศดีอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะ เนื่องจากทริปนี้ไม่ได้เอารถมานะคะ เวลาเราจะไปไหนเราก็ต้อง
นี่เลยค่ะคือนำทาง
รบกวนเจ้าของนะคะ มาส่งนะคะ เคนี่มาเนาะ เดี๋ยวเราจะเอารถของเจ้าของไปนะคะ เคต้องรบกวนเขาด้วยนะจ๊ะ เป็นแบบว่าเห็นเขา อุ้ยมีของกินด้วย เดี๋ยวจะกินของกิน เราจะเดินเข้าไปนะคะ <coughs> แบตก็จะหมดไม่ได้นี่ไม่ได้ไงเป็นน้ำพุ ไม่ใช่เป็นบ่อน้ำพุนะคะเป็นบ่อ สักอย่างนี่คือแบบว่ามันเป็นเดิน เนินลงไปเลยอะ แป๊บนึงนะจ๊ะ น่ารักมากเลยอะ พี่เกลลองรถ
เนี่ยน้ำเย็น น้ำเย็น
ว้าว มีสะพานข้ามไหม ไปตัวไปเร็ว ลงทางนี้เลยเนาะ ไปเร็วไป เป็นตัวเห็นไหมอ่ะ นี่นะค่าเข้า20นะคะคนไทยปะ นี่เป็นค่าเข้าไป นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะข้างหน้าก็จะเป็นบ่อแบบนี้คนเยอะนะ คนเยอะเหมือนกันนี่เขาจะเป็นแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวจะลุยกัน แม่นะ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะคะแบตก็จะหมดแล้วเดี๋ยวจะชาร์จแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเดินลงไปเรื่อยๆคนเยอะอ่ะไอแบบไม่
ไม่ค่อยชอบคนเยอะๆเลย แต่ก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนก็เลยเยอะนะ
นี่ใส่กางเกงนะคะ มาลงกัน เนื้อเปล่า นี่ค่ะเดี๋ยวจะมาลงกันอันนี้จะเป็นเบาะเย็นนะคะเดี๋ยวจะมาลงเบาะเย็นกัน นี่จะเป็นเบาะร้อนนะคะโคตรร้อนเลยอะ แม่ เดี๋ยวจะมาลงกันนะคะ ฮึบชึบ โคตรเย็นอะ อุ้ยมันลึกอะ ไม่ใช่ตรงนี้ลึกอะฮึบอ๋อ นี่ค่ะ เนี่ยลงมาแล้วประมาณตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ข้างหลังคือเบาะร้อนนะคะก็จะมีร้อนมากกับร้อนน้อยนะคะ คือถ้าแบบว่าใคร เป็นความดันหรือว่าเป็นคนแก่อายุมากหน่อยก็ลงแป๊บเดียวก็ใจสั่นแล้วนะคะ ก็
ระวังกันด้วยเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำเย็นนะคะ เอาไว้แบบว่าลงอันนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปลงน้ำอุ่นแล้วก็เป็นน้ำร้อนแทนนะคะ น้ำร้อนก็คือร้อนมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเล่นแป๊บนึง คนเยอะมากอะ
2,000 years.
น้ำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่ได้สระ นี่ก็ จะไปหาอะไรกินแล้วก็เดินเล่นแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านส้มตำตอนนี้อยู่ที่ร้านส้มตำแถวออกมาก็เจอเลยนะคะ
ดูไปสวยป่ะ
เพราะว่าหิวมาก
เดี๋ยวจะมาดูรูปกันเขาแอบถ่ายรูปเรานะคะ นี่ อันนี้เป็นรูปแม่นะ เค้กอ๋อที่เขาบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยไม่น่าหนูกดเลย แต่ก็แบบ
เขาก็ขอหนูนะ
นานๆมาทีเนาะเราไม่ได้มาบ่อยๆถ่ายรูปเหมือนที่นี่ไงเวเนโตอ่ะเค้กนี่นะคะส้มตำไทยพริก6 เม็ดเยอะไปก็กินไม่ได้ ก็เผ็ดๆแล้วก็ส้มตำปูปลาร้าไม่เผ็ดนะ
ตำปูปลาร้าเนี่ยคนเยอะ
อันนี้ก็คือรูปเรา ไม่สวยแต่เขาก็เอามานะ
ขอมานะคะทุกคน มีข้าวผัด เอ้ยมีปลากะเพราข้าวผัดต้มตำน้ำตก แล้วก็ไก่ย่างใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่ารอไม่ไหว เดี๋ยวรอข้าวผัดอีกจานนึงก่อนนะคะ เพราะว่าหิวมากนะคะ ก็เลยสั่งไปเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมอาหารกันที่นี่นะคะว่าอร่อยไหม
กะเพราอร่อยมากนะคะ แล้วก็ข้าวผัดก็อร่อยอร่อย
Thousand years later.
เดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูปนะ ออกไปถ่ายรูปข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปลง Story IG นะคะ แล้วก็ ลง IG แทนแล้วกันเนาะ เจอที่ IG นะคะ IG เราก็จะแปะไว้ให้นะคะ K YESUNG K_YESUNG 0124 นะคะ มาถ่ายรูปตรงนี้นะคะทุกคน นี่ถ่ายรูปตรงนี้สวยมากเลย นี่เดินออกมาจากซอยนะคะ คือมันมีทางถนนให้เดินอีกยาวอะ ถ้าว่างก็เดินไปเรื่อยๆได้นะคะทุกคน เรื่อยๆนะคะเห็นข้างหลังไหมเป็นภูเขาหมดเลยนะคะทุกคน ภูเขาสูงมาก นี่บรรยากาศแบบดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา6:03แล้วนะคะ สั่งข้าวมาแล้วนะคะ เขาก็มาเสิร์ฟเรียบร้อย นะจ๊ะ สั่งไปตั้งแต่5 โมงเย็นมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ สั่งไปหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ
หมดไป 580 บาทจ้า
นี่นะคะ อันนี้เป็นกะเพรา
หมูสับหมูชิ้นนะคะจานละ60นะอันนี้ แต่ถ้าอันนี้กับอันนี้นะคะจานละ150นะ แล้วก็ข้าวเปล่า20 2จานนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหมคือมันก็เยอะนะ
อุ้ยหนูไม่ได้ทาลิปมา มันดูไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ บอกว่าผัดเผ็ดน้อยเดี๋ยวมากินกัน โอ้ กะเพราหมูสับคนอื่นเขาปิกนิกกันเรามากินข้าว
แล้วเราได้ตรงนี้พอได้ตรงนี้ปุ๊บเรามานั่งตรงนี้ได้เลยไง
일어나겠습니다. 하나, 둘, 셋!
ตอนนี้เป็นเวลา8:30แล้วนะคะ เราจะออกวันนี้แหละ แต่เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ เพราะว่าหิวมาก
นะคะ เมื่อคืนมีแผ่นดินไหวด้วย แผ่นดินไหวตรงนู้นนะคะ แต่มันจะถึงตรงนี้เนี่ย ไปดูข่าวได้นะ คือเมื่อคืนแบบสั่นมาก
อันนี้วันที่2แล้วนะคะ แล้วก็สั่งเป็นไข่กระทะเหมือนเดิม เป็นไข่กระทะนะคะ
สั่งไป4ที่มา2ที่นะคะ แต่แม็กกี้มากเค็มนะ แล้วใส่แม็กกี้ ศรีราชาอร่อย นะคะ ใส่เยอะๆอร่อยใส่พริกไทยด้วย อร่อยเหรอ อะไรเหรอศรีราชามันเป็นซอสพริกอะ เรากลับบ้านกันนะคะทุกคน ตอนมาก็หนักตอนกลับก็หนักยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ คือหนักจนแบบว่าต้องเอาเสื้อในกระเป๋ามาใส่อะ
จะได้ให้กระเป๋าไม่หนัก
กีวีกีวี กีวีบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
หมาที่นี่นะคะนั่น โอเค
Bitch 나는 solo. I'm going solo lo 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 lo.